ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกม ไอ ดี RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน เริ่มต้นเพียง ไอ ดี ละ สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ ใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเอง อยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เซเว่น และรับเงินได้ทันที อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน Channel ที่เคยนะครับผม โอเคในช่วงแรกผมไม่ได้อัดไว้อันนี้ขอโทษทีนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่เคลียร์ creep เคลียร์ wave ตามสไตล์นะครับ ใครได้เดินเติมก่อน เอ้ยใครได้เคลียร์ก่อนได้เติมก่อนนะฮะ เราเคลียร์กันเร็วก่อนยีน่าได้โอกาสเราที่จะได้ kill สักหนึ่งตัวครับรองเท้ากาลิซีมา ตอนนี้ปุ๊บสองไปทิม โอเคได้ไปหนึ่งตัวครับ รำคาญผมไม่ชอบไอ้นี่เลยว่ะ ไปดีกว่าครับโอ้ ไม่รู้ตันไปกี่ที มีคนมาทัชมังกรนะมีคนมาแตะมังกรแต่ว่าเรากลับดีกว่าครับ แต่เหมือนเพื่อนจะเล่นตรงมังกรครับขอฮิวเพื่อนเลย หมด wave อ่ะใครสั่งให้เองตายแล้วมันก็ต้องหมด wave อยู่แล้วเพื่อน มันก็ต้องหมด wave อยู่แล้วว่ะเพื่อน flicker ไปแล้วเรามี flicker มาพอดีครับสองปึ๊บ โคโคโรโมยาเซ โคโคโร ซื้อโยคือนาเรหรือแทงกันหน่อยเพื่อน ขอบคุณครับจังหวะนี้ได้ไป โอ้โหต้นเกมสามพิวแบบนี้ครับตัว late game โอโอเคผมว่าจะให้วันเดอร์ในวันเดอร์ก็อยากจะให้ผมเหมือนกันเนี่ยจังหวะเกรงใจ <laughs> อันนี้รอเพื่อนหน่อย โอเค ก็ในยุคปัจจุบันนะครับอ่าเพื่อนๆสังเกตว่าหยานปัจจุบันเล่นน้อยลงนะ ก็จะเห็นในตำแหน่งป่าซะส่วนใหญ่มากกว่า มันจะได้เกิดเกิดไวกว่านะครับ ในช่วง offlane ที่เป็นแบบนี้นะครับ ทั้งเรียวมะเอยที่เป็นแบบต้นเกมของต้นเกมเยอะมาก เยอะมากครับใน RoV ปัจจุบันนะเดี๋ยวผมลองขึ้นแพลทินัมกันเลย อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ ผมจะลองขึ้นเฉยๆนะครับ ได้เกาะได้ cooldown ครับแพลทินัมกันเลด หนึ่งต่อหนึ่ง หลบข้างหลังมา ชิบหายแล้วหลังมาเติม เออแต่ว่าผมก็น่าจะโดนยีน่าโซโล่ดีกว่าแรงมาก
ยังไม่พร้อม
อันนี้ผมมา เคลียร์เลนกลางให้เพื่อนนะเพื่อนเล่นล่างกันสามคนแล้วก็วันเดอร์ไปเคลียร์เลนบนให้ผมเลยนะครับ อ่ะล่างได้ไปแล้วก็กัก mage อยู่อย่างเงี้ยแหละกักให้เขาอยู่ในเลนกับเรานะครับ มีโอกาสได้ล่างไปเติมจังหวะนี้ หนึ่งคิว
Your team has destroyed a tower.
ใครมาทำหินแบบนี้วะผมติดหลายทีมาก ตัวสลงสไลด์เนี่ยไม่โดนหลายทีละ ก็นั่นแหละตัดสินใจให้ดีนะครับถ้าในยุคปัจจุบันหยาน ได้เล่น late game ก็ดีไปเลยถ้าไม่ได้เล่น ซวยนะครับ อืมฟาร์มของไม่ทันแล้วหยานใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วยฮะ กลับมาเป็นออมนิอาร์มกันต่อ ปิดหลังเลยนะโอ้ยเดินกลางแม่น้ำแบบนี้ด้วยครับแต่ว่า บอนนี่ได้คิวไปครับ เพื่อนของลูฟี่บอนนี่
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้โหแต่จิ้มให้ก็โดนด้วยครับ ไปเคลียร์เลนล่างของเราดีกว่าครับ เย้ขอด้วยขอรถคันหนึ่งก็ยังดีร้อยกว่าบาทเลยนะเพื่อน ขอบคุณครับ อย่าลืมเวลาที่เราได้แล้วเราได้ต้นเกมมาเยอะแล้วนะครับอย่าลืมที่กลับมาฟาร์มต่อ ตัวนี้ต้องฟาร์มเน้นฟาร์มจริงฮะเลเวลเก้าเขาก็เริ่มเก่งแล้ว ในส่วนของแพทตินัมกันเหล็กก็ได้ cooldown นี่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผมจำได้ว่าค่า stat มันเหมือนไอ้นี่เลยคล้ายๆกับ Nightblade เลยนะครับ แต่เรื่องของ passive Nightblade มันจะโจมตีช้าลงอันนี้ก็ได้ในส่วนของเกาะขึ้นมาแล้วก็ cooldown นะครับอืมน่าจะต่างกันแค่นี้เลย จังหวะเกรงใจแล้วเฮ้ยมันได้ไม่ใจดีว่ะขอบคุณครับ อันนี้ช่วยเพื่อนตีมก่อนเลยเพื่อนใจดีแบบนี้ โอเค เก็บพวก object ไว้ก่อนนะครับเจ็ดนาที จำไว้สเกลของเราก็คือ late game ฮะ ใช้ฟ้าเคลียร์ creep ดีกว่านะครับ มาที่ Omni Arm เราก็จะได้ cooldown เพิ่มขึ้นมาอีก Omni Arm สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่าวะ สิบหรือสิบห้า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อือฮึ ตรงนี้เราก็กลับมาที่มุรามาสะต่อครับ จำไว้ว่าต้นเกมมุรามาสะไม่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะ ขึ้นเจาะ Astral Spear ไว้แล้วก็ ข้ามไปเป็น Omni Arm เลย ก็จะได้ passive ของ Omni Arm แทน อันนี้ดีกว่านะครับ พอได้ใช้ skill ค่อนข้างเยอะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เนี่ย อุ้ยสวยมากเลยเนี่ย ถ้าไม่กลับ ถ้าไม่กลับ ถ้าไม่กลับก็โดนผมสวดอีกครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วีเหมือนจะมาเอาแต่ว่านาคอสก็ไม่มี buff ฟ้าอยู่ดีครับ หมายถึงว่า mana นะ
ส่งออกไปแล้ว
อันนี้เห็นเห็นคนชอบเล่นหยานเยอะนะครับ แล้วก็น่าจะแบบงงๆอยู่ว่า หยานมาเล่นยังไง ผมก็เล่นไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับ เล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนกันหยานเล่นแค่เบื้องต้นเฉยๆแต่ถ้าให้รู้ว่าก็ก็ต้องประคองไปจนจนถึง late game ให้ได้ครับ เออต้องประคองจริงๆ แล้วแต่ฝั่งตรงข้ามที่เดินเกมเร็ว เดินเกมช้าด้วยนะครับ solo rank อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ สองรอบ เอาแล้วตอนนี้สิบเอ็ดเลเวลสิบเอ็ด กำหมัดไว้ นี่เราสู้ดีน่าสบายแล้วนะครับ แต่ไม่มีโอกาสก็คือไม่อยากเล่นทั้งคู่นะครับ ผมก็ไม่อยากเล่นนั่นแหละ แต่ก็ต่อได้อยู่ ฟ้าทุบ ปาดเขาให้ ปาเท หลังจากนี้นะครับเราก็บิวขึ้นมาเป็น Diminisher Diminisher ก็ ระวังยีน่าไว้แรงนะครับ แรง ระวังไว้ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นเกาะสะท้อนแล้วนะครับยีน่าก็ต้องใช้เวลาค่อนข้าง เยอะขึ้นอีกนิดนึงถ้าจะโซโล่ยีน่านะครับ จังหวะนี้เราทำเลนแล้ว แล้วก็เขาต้องมาเคลียร์แน่นอนครับ เราต้องดักตรงนี้ ulti ค้างไปเลยเพราะว่าเราเร็วเร็วสิบเลเวลสิบสองทุบสแปร์สเปรย์หลบนะครับ ทุบเรียบร้อยครับผมต้องใช้เวลานานนิดนึง มันแน่ เฮ้ย โอ้โหเขาเล่นกันยังไงครับเนี่ย ปล่อยเขามี ulti อะไรครับพี่ผมเพิ่งไปโซโล่ยีน่ามา ไม่เกี่ยวเด้อ โอเค ข้อมูล carry fix นะครับ ข้อนะครับขอบคุณครับ อุ้ย เอานาคอสก่อนเลย ตอนนี้ต้องเอาโคนก่อนนะครับ ป้าบจะปาด ใจผมนะตั้งใจจะปาดบัฟฟ้าเลย พูดจริงตั้งใจจะปาดบัฟฟ้า ได้คนมาแทนแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี อีกหนึ่งเรื่อง ตอนนี้ก็ ขายขายทิ้งไปฮะ ขายขายทิ้งไป อันนี้แค่ลองเฉยๆ แล้วก็ กลับมาเป็นเจ้าตัวของดาบแดงแทนนะครับ ดาบแดง ดาบแดงแรงฤทธิ์ อ้าวมีติดแถบของบอนนี่ครับตัวนี้เราอัติยัดเข้าไป ยังมีดิพิเชอร์ แล้วตอนนี้เราแบบว่าอย่างข้าง โมกไว้ อือหือ อือหือมันจังหวะข้างครับ เครื่องเกือบพัง แล้วใส่ให้สุดเลยครับ เป็น โรมิงตัวนี้ ปงป้อมเลยไม่กลัวทั้งนั้นเข้าสุดเลยเกือบถึงนู่นน่ะ น้ำพุน่ะ ซื้อโยคือนาเรือออไปฟาร์มของวันเดอร์นิดนึงครับ ตัวนี้เราต้องการอีกแปดอ่าประมาณแปดร้อย แปดร้อยโกนะครับแปดร้อยโกที่ จะได้ดาบแดงดาบแดงใหญ่มา ซื้อโยคือนาเรรือยือชีทา โบคือโว ซื้อซื้อเม ช่วยหน่อย เออเออแบงแรงชิบหายเลยว่าอีลิน เอาละครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นสามต่อหนึ่งครับ มีแค่ แล้วดึงสวยครับ ไม่มีอติ แต่ว่าวันเดอร์ไม่มีอติ ถ้ามีอติผมคิดว่ายังไงก็ได้ครับเมื่อกี้ ไม่มีของกันด้วยมาถึงโอฟนะครับ ที่เพื่อนน่าจะได้นะ น่าจะได้พร้อมวันเดอร์ครับ ฟิกเกอร์เข้าไปยัด แล้วฟิกเกอร์สวนครับ เลือกที่จะตีป้อมแต่ว่าอติสวนเลยครับ ปิดเป็นหนึ่งคิวแต่เพื่อนเขาเกิดมาแล้ว อย่างนี้จบไม่ได้ครับ กลายเป็นว่าอีรินกลายเป็นบอสแมปไปเมื่อกี้ครับ ขอได้ไหม ไม่ได้ด้วย แต่คูดาวเรา นายโยนสินะ นายไม่พอใจอะไรทีมหรือเปล่า อันนี้รำเล่นๆนะครับ เฮ้ยอะไร เอาโอ้ไม่โดนกี้ถอย ถอยเลยครับ เขินเลยไม่โดนไม่โดนสองทีอติหายเลย คุณอาตอนนี้เราประมาณที่สามสิบนะเพื่อนๆสามสิบ เออ ผมว่า มันเริ่มไม่ใช่แล้วอุ้ยขอบคุณครับวันเดอร์ กูไม่เคยเจอแบบป่าใจดีชิบหายแบบนี้
Dark Slayer ยังไม่เกิด
จะให้ตั้งแต่ตัวแรกครับจังหวะเกรงใจมาแล้วว่าโหสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับแบบนี้ cooldown
ยังไม่เกิด
เรากันอีรินกันซะหน่อยครับตอนแรกผมคิดว่าจะขึ้นเป็นโอนิมวิวกันพวกนาคอสพวกกีน่าแต่ว่าอีรินค่อนข้างแรงครับโดนยิงหลังไปทีนึงก็ได้รู้เรื่อง นาคอสโยเลยนะอันนี้
Dark Slayer ยังไม่เกิด
<laughs> น่าจะไปเกิดการไม่พอใจครับ
ตีป้อมศัตรูเลย
ยังคงต้องฟาร์มต่อนะครับ อืมดูออกดูออกเขาโยนจริงฮะ งั้นรีบจบกันดีกว่า ซื้อโยคือ ขอบคุณกันหน่อยครับตอนนี้ เหมือนเดิมครับหลุมปรับสมดุลอันนี้ไม่ได้ปรับสมดุลนะ หลุมจบบ้าน ได้แบบง่ายได้ครับ แล้วผมขอย้ำเลยนะเพื่อนๆขอย้ำเลย ไอ้เรื่องนี้แพ้กันหลายทีแล้วเอ่อ จะขึ้นบ้านนะทำสามเลนเข้าไว้ครับสามเลน
An ally has been defeated.
อืมเยี่ยม ตายนี้แห้งเลยครับ มันเดินบอกรีแป๊บ ไม่มีตัวตีป้อมแล้วนะเพื่อน
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
โอเคกลางไม่มีคนเคลียร์กลางด้วยงั้นเล่นสองเลนครับ เล่นสองเลน เลนผมกับเลนบน ดึงไว้นะเพื่อน ยีน่ามานะครับ คราวนี้ถึง late game แล้วไม่ว่ายีน่าจะอยู่ในป้อมนายก็โดนเราอยู่ดี แต่มันมีเพื่อนว่ะ เฮ้ยเราน่าจะเล่นกับทีมว่าโอ้โห ไม่น่าแหลมเลย โหยครับแต่ว่า สามทางหรือเปล่าเรามาดูกันตรงนี้ครับแต่ผมคิดว่าน่าจะได้สามทางแบบง่ายๆเพราะว่าเรามี โอเมกุยังไงนะ ไม่ทันแล้วฮะผมว่าจบละ ตีป้อมนี้ก็จบละ โอเคประมาณนี้สำหรับหยาน ก็กลับมาให้เพื่อนๆดูกันเล็กน้อยนะเล็กน้อยก็ในยุคปัจจุบันหยานมันเล่นค่อนข้างยากครับอันนี้ผม ฟุกด้วยต้นเกมได้มาสามนั่นคือ นั่นคือแหลมแล้วนะ สำหรับตัว late game นั่นแหลมแล้วนะครับการเงินไม่พุ่งพลาดเลย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับหยาน offlane ในยุคปัจจุบันก็เล่นค่อนข้าง ยากนะครับแต่ก็ มันก็น่าจะมีบางเกมที่แบบเพื่อนแบกต้นเกมให้อะไรอย่างนี้นะก็แต่ใครช่วงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมซื้อโยคือนาเลยหรือ